เมื่อก่อนเดินทางลำบากมากค่ะ ต้องนั่งเรือประมาณ ครึ่งชั่วโมงค่ะ กว่าจะได้ไปถึงฝั่งโน้น ลำบากในการเดินทาง เพราะว่า กว่ารถโรงพยาบาลจะมารับแล้วก็ ต้องใช้เวลาค่ะ
แต่ว่าเมื่อก่อนนี้ไม่กลับทุกวันนะ บางทีก็อยู่พักที่โรงเรียนนั่นแหละ
ก็ต้องห่างจากบ้าน
ห่างจากบ้าน
นี่เพราะว่ามันจะไปไหนตอนเช้ามันต้องตาเรือบนน้ำแห้งน้ำไรที่เรือไม่มีเรือเตี้ย มันลำบากการเดินทาง
ฝั่งนี้จะมีสองหมู่บ้านในอดีตเนี่ยเวลาเจ็บไข้ไม่สบายเนี่ย ถนนบนเกาะมีแค่ถนนแค่กว้างประมาณสักสามเมตรต้องขนลำเลียงจากใส่ รถสามล้อเครื่องอ่ะคนป่วยอ่ะแล้วก็ต้องมารอเรือซึ่งเรือเนี่ยมีอยู่สี่ลำ
ชาวบ้านตำมะลังนี้เขาต้องการที่จะ ได้สะพานนี้มาตั้งแต่ สองสามสามสามกำนันเลยครับตอนนั้นผมเป็นกำนันแรกๆนั้นครับผมได้เชิญท่านพนายสุวรรณรักษ์มาที่ตำมะลังแล้วก็มาดูพื้นที่ที่จะทำสะพานทำสะพานแล้วก็ท่านพนายก็ให้ทางหลวงชนบท ออกแบบสะพานออกแบบสะพานแล้วก็ออกแบบมาแล้วก็ สะพานตัวนั้นก็ผมได้ถวายพระองค์ท่าน
โครงการก่อสร้างสะพานข้ามคลองตำมะลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับจะเป็นโครงการก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับคอนกรีตอัดแรงรูปกล่องตัวนี้จะเป็นโครงสร้างพิเศษตัวความยาวสะพานเนี่ยแปดร้อยหนึ่งเมตรนะครับระยะทางตลอดโครงการเนี่ยทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรจุดเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นแยกขวามือของทางหลวงหมายเลขสี่ศูนย์หกเส้นทางที่จะไปสู่ท่าเรือตำมะลังเลี้ยวขวาวิ่งมาจนถึงริมคลองตำมะลังแล้วก็จะเป็นสะพานข้ามช่วงความยาวสแปนเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นสแปนโครงสร้างแปดสิบเมตรความสูงของสะพานตัวนี้ที่ยกสูงนะครับเนื่องจากบริเวณพื้นที่ของตำมะลังเนี่ยมันจะมีเรือขนาดใหญ่เดินทางเข้ามาสู่เพื่อมาการต่อเรือในพื้นที่เลยต้องออกแบบโครงสร้างเป็นคอนกรีตอัดแรงรูปกล่องโดยใช้เทคโนโลยีวิธีคานยื่นสมดุล โครงการนี้นะครับก็จะแล้วเสร็จก็ประมาณกลางปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วเสร็จเนี่ยก็จะได้ใช้ประโยชน์ก็คือหนึ่งเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองต่อราชการไปเรียนไปหาหมออะไรต่างๆได้สะดวกมันก็จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนน่ะให้ดียิ่งขึ้นส่งเสริมมามีอาจจะมีการท่องเที่ยวอะไรเข้ามาสู่เนี่ยประชาชนสามารถออกไปหางานทำข้างนอกได้
ขอบพระทัยพระองค์ท่านที่ได้ มองเห็นกับคนอิสลามในตำบลตำมะลังให้ความเป็นอยู่ของเราดีขึ้นถ้าว่าเป็นสะพานตัวนี้ที่พระองค์ท่านให้มาในส่วนตรงนี้นะครับ
รู้สึกดีใจมากค่ะเพราะว่าความฝันที่รอมาตั้งแต่เด็กอะค่ะเพราะว่าตั้งแต่อายุ สามสี่ ขวบว่าจะมาทำแต่ก็ยังไม่มาทำเพราะว่ารอ รอนี้นานมากก็ต้องขอบคุณมากนะคะ
ขอขอบคุณทางหลวงชนบทและ และกระทรวงคมนาคมครับที่ให้โอกาสชาวบ้านตำมะลังได้มีสะพานข้ามคลองมาครับ